สวัสดีค่ะ เจอลูกช้างตกมันเชือกหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ and เด็กหญิงจิ๋วจอมขวัญนะคะดู ตกมันตกมันจอมขวัญตกมันละ นี่นี่นี่เขวี้ยงขว้างของปาของใส่ เฮ้ย เออแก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  เออ เอาละเอาละตกมันละตกมันละ เออ ก็ เจอ เจอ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  โอ้โหพังบ้านแล้วทีนี้ล่าสุดจะพังบ้านแล้วจะพังคอกตัวเองแล้วจะพังคอกแล้ว ดูแรงแรงแรง เจ้าขวัญจ้า อาจจะเอ อาเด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 ของไว้โอ้โอ้โอ้นี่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 อันนี้อันนี้ดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะดึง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 จะดึงกระดึงกระดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงกระดึงกระดึงจะ ดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะ สายตาสายตาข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 ากระดึงกระดึงกระดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงจะ ดึงกระดึงดึงดึงจะ ดึงอะดึงดึงอะจะดึงดึงดึงจะดึงดึงโอ้โหโอ้โห มาแล้ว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 เอาเร็ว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  เร็ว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  คึกมากนะคะจอมขวัญ มาเร็ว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  ขวัญจ้า ขวัญจ้า อาจารย์ขวัญมาแล้วเร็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 วเฮ้ยเฮ้ย ดึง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 กระดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงกระดึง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 กระดึงกระดึงดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะโชว์ลูกโชว์โชว์โชว์นอนเตืองเตืองโชว์โอ้โชว์โชว์โชว์ เอ้ยนะคะกำลังคึกเลยสาวเด็กจิ๋ว กระดิ่งดึงดึงจะดึงดึงกระดิ่งกระดิ่งจะดึงดึงกระดิ่งดึงดึง ดึงกระดิ่งกระดิ่งจะดึงดึงกระดิ่งดึงดึงจะดึงดึงกระดิ่งดึงดึงจะดึงดึงกระดิ่งดึงดึงจะเอออ่ะโชว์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 ดึงดึงดึงกระดิ่งกระดิ่งจะดึงดึงกระดิ่งดึงดึงจะเอ้ย วิ่งทั้งวันนะคะวันนี้ คึกมากนะคะ เอาอยากช่วยงาน มาเร็ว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  โอ้โหรอดไม่ได้แล้วรอดท้องแม่ไม่ได้แล้ว ตายแล้วลูกสาวค่อย อะไรลูกเต้นก่อนเต้นก่อนดึงกระดึงกระดึงจะดึงดึงกระดึงดึงดึงโอ้จะเล่นกับพี่ครีมพี่ครีมจ๋าเฮ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมได้นะคะเด็กหญิงจิ๋วจอมขวัญคึกมากเลยนะท่านค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ